สี่วิธีลดอีโก้ หนึ่ง เปิดใจรับ ถ้าเรารู้สึกอิ่มเราจะกินอะไรอีกไม่ได้ คนที่รู้สึกว่าดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ต้องการปรับปรุงอะไร สุดท้ายก็จะไม่ได้พัฒนา ให้เปิดรับกับทุกสิ่งเข้าไว้ เช่นเวลาพูดคุยกัน ค่อยรับฟังเขาอย่างตั้งใจ คิดว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีก และสามารถจะเรียนรู้จากเขาได้ หรือแม้แต่เวลาความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็เปิดใจรับฟังรับคำติชมเข้ามา ถ้ามันจริงก็สามารถเอามาปรับปรุงตัวเองได้ น้ำที่เต็มแก้วก็ไม่พร้อมจะรับน้ำใหม่ คนที่รู้เต็มล้นอยู่ตลอดไปจะไม่ยอมใส่สิ่งใหม่ๆในชีวิต สอง เข้าใจสัจธรรม คนมีอีโก้จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเก่งกว่ารู้ดีกว่ารวยกว่าคนอื่นเขา ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็ยังมีใครที่เขาเก่งกว่า จะหล่อรวยแค่ไหนก็มีคนที่หล่อรวยสวยกว่า แทนที่จะคิดเบ่งเก่งกว่าใคร เปรียบเทียบตัวเองให้มันพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม มันจะมีประโยชน์สักกว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าไม่ต้องคิดว่าเราเหนือกว่าใคร เพราะจะมีคนเหนือกว่าเราจนได้ เปรียบเทียบกับตัวเองเอาไว้จะได้พัฒนา สาม รู้วิธีแสดงออก คนที่มีอีโก้จะมีความมั่นใจสูงซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ต้องรู้จักวิธีการควบคุมอีโก้ของตัวเองให้ได้ด้วย นั่นก็คือการแสดงออก เช่นไม่ใช้ถ้อยคำโอ้อวดตนไปตำหนิคนอื่น หรือด้อยค่ากายภาพ ฐานะเพศผิวพรรณการศึกษาของใคร แม้จะไม่เห็นด้วยก็ให้คิดก่อนพูดใช้ถ้อยคำที่สุภาพนุ่มนวลเต็มไปด้วยความปรารถนาดีให้คำแนะนำแทนคำสั่ง ให้คำปรึกษาแทนการตัดสิน ให้ความคิดเห็นแทนการตำหนิติเตียน คนจะตัดสินเราจากการกระทำและคำที่เราพูดออกมา อย่าให้คนเขาด้อยค่า เพราะการกระทำและคำพูดที่ไม่ดีของเรา สี่ เป็นนักเรียนรู้ คนที่ชอบเรียนรู้จะรู้ว่ายิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าไม่รู้อะไรเลย เพราะยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกนับไม่ถ้วน เราอยู่ในอาชีพหนึ่งเราก็รู้แต่ในอาชีพนั้น บางทีในอาชีพตัวเองยังรู้ไม่หมดเลย เพราะมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา พอไปอาชีพอื่นเราก็ไม่รู้แล้วต้องมาเรียนรู้กันใหม่ คนที่เป็นนักเรียนรู้จะไม่รู้สึกเต็ม จะไม่มีคำว่ารู้แล้วรู้แล้ว เพราะจะทำให้ไม่ได้เรียนรู้อีกต่อไป ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของความรู้ที่ทำให้ไม่พัฒนาคือคำว่ารู้แล้ว